หลังจากเคยใช้ชีวิตเป็นลูกจ้างในกรุงเทพในช่วงวัยหนุ่มเกือบห้าปี ลุงหวิน หรือถวิลสิริวัฒน์ ชาวบ้านตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง ได้ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดเพราะเห็นว่าการเป็นลูกจ้างในเมืองหลวงไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น ตรงกันข้ามสภาพความเป็นอยู่ยังย่ำแย่กว่าเดิมจากความแออัดในสังคมเมืองประกอบกับนิสัยส่วนตัวที่ชอบชีวิตอิสระในชนบทมากกว่าความสับสนวุ่นวายในเมืองหลวง
ตอนเริ่มหนุ่มๆก็ ไปเที่ยวตามตามภาษาวัยรุ่นแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพประมาณห้าปี
ครับ
ไปอยู่กรุงเทพห้าปีแล้วก็ อยู่ๆก็แล้วก็เบื่อแล้วก็กลับมาบ้านมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัว แล้วก็ มาตอนหลังก็ มาเป็นช่างไฟบ้างทำทำงานเกษตรเกษตรกร
เมื่อกลับมาถึงบ้านเขาได้ใช้วิชาช่างไฟฟ้าที่อาศัยการเรียนรู้ด้วยตนเองเป็นเครื่องมือหาเลี้ยงชีพ ด้วยการรับเดินสายไฟซ่อมแซมแก้ไขระบบกระแสไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆตามบ้านเรือนเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวและเมื่อมีเวลาว่างจากงานไฟฟ้า ลุงหวินจะลงมือปลูกต้นไม้ชนิดต่างๆในสวน พร้อมกับผสมพันธุ์ไก่ชนและไก่พื้นเมืองไว้เป็นอาหารและขายแก่เพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียง รวมทั้งฝึกฝนเรียนรู้การขยายพันธุ์พืชแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการชำติดตาตอนกิ่งการทาบกิ่งจนกระทั่งมีความชำนาญสามารถขยายพันธุ์พืชได้เกือบทุกชนิดก่อนที่จะนำกิ่งพันธุ์ที่ได้ลงชำในถุงหรือกระถาง ส่งขายตามตลาด หรือตามที่มีผู้สั่งซื้อสร้างรายได้เสริมเป็นอย่างดี
เมื่อก่อนเด็กจบเทคนิคมาใหม่ๆในตอนที่อยู่อยู่ที่หาดใหญ่ผมต้องสอนเองการเดินสายไฟ
อ๋อก็ศึกษาด้วยตนเอง
ครับครับ
แล้วเรื่องของความรู้เรื่องการเกษตรนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายพันธุ์พืชปักแต่ติดตาตอนกิ่งเนี่ยลุงได้ความรู้มายังไง
ก็ ประสบการณ์ศึกษาด้วยตนเองครับ
อืม
การขยายพันธุ์ก็ทำได้ทุกอย่างเสียบยอดเสียบข้างตอนกิ่ง
อืม
ทุกอย่าง
ครับ
โดยโดยส่วนมากก็อ่านหนังสือครับอ่านหนังสือ
ครับ
ปัจจุบันลุงหวินกำลังปรับพื้นที่ที่ได้รับการเอื้อเฟื้อจากเพื่อนบ้านจำนวนหกไร่เพื่อปลูกสับปะรด และพืชชนิดอื่นๆเพื่อส่งขายตลาด โดยเขาบอกว่า สับปะรดเป็นพืชทนแล้งใช้น้ำน้อยดูแลง่าย ที่สำคัญก็คือตลาดกำลังต้องการเป็นจำนวนมากเพราะเมื่อเก็บขายแต่ละครั้งจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงที่สวนเลยทีเดียว
ผมว่ามันมันมีความสุขดีครับเรา อยู่กับธรรมชาติแล้วก็ มีความสุข มีความสุขมาก
อืมได้อยู่บ้านด้วย
ครับครับอยู่บ้านด้วย
ฮะ
ได้อยู่กับครอบครัวอะไรคิดว่าต่อต่อไปจะเริ่ม อย่างอื่นจะไม่ทำแล้วจะเนี่ยจะตั้งหน้าตั้งใจทำเรื่องเกษตร
ฮะ
ครับเพราะทำหลายอย่างแล้วมันเอาไม่ทำไม่เอาดีไม่ได้
อืม อ๋อจะตั้งหน้าตั้งตาทำเกษตรอย่างเดียวต่อไปครับผม
ครับครับครับ ครับ ครับ
รายได้ที่ได้มาแต่แต่ละเดือนเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ไหม
เลี้ยงได้ครับเลี้ยงได้ ครับ
อืม เลี้ยงได้อย่างมีความสุข
ครับอยากมีความสุข
ครับผม
เพราะว่า ของบางอย่างเราก็ไม่ต้องซื้อมีอะไรมี มีกล้วยมีผักสวนครัวมีมีคือปลูกไว้ทุกอย่าง
ครับ
แม้ว่าจะไม่ร่ำรวยเงินทองมากมายเหมือนอีกหลายๆคนแต่ลุงถวิลศิริวัฒน์ก็บอกว่า เขารวยต้นไม้ รวยความสุขจากการทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างสุจริตที่บ้านเกิด อย่างที่หลายๆคนไม่สามารถมีเหมือนเขาได้ และนี่จึงเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของคนที่ขยันขันแข็งไม่ยอมปล่อยเวลาว่างให้เปล่าประโยชน์สร้างงานสร้างความสุขให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินบ้านเกิดของตนเอง